บูธที่ 75 ครับ ตามโชค ออกเทนกับดีมโชคออกเทนครับ And 76 Sin Tattoo from Vietnam and Nguyen Wu from Vietnam. And บูธที่ 77 ครับ ช่างต้าจากสปปลาวนะครับ ช่างพีอุดร บูธที่ 79 ครับ นนท์พัทิพัฒน์ครับ กับช่างหนุ่ยคนสักลาย อันนี้กานี่คือยังไง คือไม่มาเหรอโอเคครับ บูธอันนี้ขออนุญาตข้ามนิดนึงนะครับ เป็นบูธที่ 97 number 97 Kopio and Nya Chuat from Myanmar บูธที่ 80 ล่มไม้ tattoo กับตั้มเมืองนนท์นะครับ
ครับ 81 ครับ จาจี จาเจแล้วก็ Standard World from Norway บูธที่ 82 นันยิงไทสัน from Vietnam Lee De Ju from Vietnam and ควนนันยิง from Vietnam.
The booth number 83, Dang Hong Kok from Vietnam and Dak Pan from Vietnam. Booth number 84, Mai Nguyen Yen from Vietnam. แล้วก็ช่างฟิล์มอุดรครับ บูธหมายเลข 85 นะครับ คมสัน คมชัน สมานมิตร อันนี้น่าจะช่างคนไทยนะครับ โอเคครับพี่
86 ครับ โอโซน ช่างโอโซนนะฮะมาแล้วก็ช่างแอปนะครับ 87 ช่างกันดาน และช่างอ้ำแบมบู 88 ช่าง KM KM from Myanmar 89 ช่าง C Master Bamboo และสุราช่างศักดิ์ 90 90 ครับ คุณทีไพ and คุณโฮมเพอ๋อมาด้านนี้แล้วเว้ย เฮ้ยโอ้ sorry sorry อ่ะ
บูธที่ 91 นะครับ ตอนนี้เป็นช่างบิ๊กอารยัน ช่างนิวอารยันนะครับ บูธที่
92
92 ช่างแทนตัวอ่อน tattoo พัทยานะครับ แล้วก็ช่างเอกสกินอิงครับ And booth number 93, Albert Bus from Philippines and Francis Sambo from Philippines. Number 94, Glenn Middleton and Only.
บูธ90
Number 95
เอาเดี๋ยวแบ่ง
Yo-Yo Tattoo Studio อู Yo-Yo Tattoo Studio อันนี้น่าจะคนไทยนะครับสุดท้ายนี่ก็จะเป็นบูธที่ 96 ครับ ช่าง A Tip Tattoo แล้วก็ Jimmy Tip Tattoo ครับ ถ้ามีอ่านชื่อผิดถูกยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ If we have spelling your pronounce your guys name wrong, we really apologize for that.
เดี๋ยวท่านที่ได้รับแล้วนะครับ เดี๋ยวขอขยับมาด้านหน้าด้านล่างเวทีนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเวทีมันถล่มนะฮะ โอ้พอบอกเวทีถล่มแม่งลงกันหมดเลย <laughs> ลงไปส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งอยู่บนนี้ส่วนหนึ่งเดี๋ยวเหงา เออยืนเรียงๆกันก่อน เดี๋ยว ลงได้รับแล้วยืนรอนี้ก่อน รอตรงนี้ก่อนรอตรงนี้ก่อนข้างล่างข้างล่างโอเค โอเค อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอยู่ตรงล่างนี้ก่อนข้างล่างข้างล่าง หาที่เหมาะๆเหมาะๆพอบอกข้างบนจะถล่มแม่งลงกันหมดเลย <laughs> พี่เอมา เชิญครับอยู่ตรงนี้ก่อนนะอยู่แถวนี้ก่อนนะ อ้าวต่อไปครับ ต่อไป โอเค ท่านไหนยังไม่ได้รับ นี่ไงยังไม่ได้รับเลยเต็มเลย มูฟทางขวาหน่อยพี่เอโอเคขวาอีกนิดนึงโอเค เดี๋ยวมารับรูปของท่านเองนะครับ ใคร ถูกใจรูปไหนก็ เอาลูกดอกปลาได้เลยฮะ ให้เขาปีนขึ้นไปหยิบเองดีกว่าเท่กว่า เดี๋ยวเสือปีนขึ้นไปเองเลย <laughs> ลูกดอกปลานะ เข้าท่าดีไว้ รับเดี๋ยวเอา วุ่นวายดี <laughs> เอาไหมเอาไหมเอาไหมช่างต้าถ่ายรูปใหม่เอาไหมเอาไหมเอาไหม ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวคว่ำเลยเดี๋ยวคว่ำ <laughs> เดี๋ยวล่มเนาะ เอาช็อตนี้ต้องถ่ายแล้ว <laughs> ช็อตนี้ต้องมาแล้ว เอาหลายคนซะด้วย <laughs> อ๋อเหลือเพื่อนอีกคนหนึ่งโอเค นี่มาจากสปป.ลาวนะนี่ เนี่ยสวยขนาดนี้นะคนลาวเนี่ย เด้ล่ะ นี่เพื่อนบ้านของเราครับมาไกล ต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆช่างศักดิ์นะครับทุกๆท่านนะฮะ บางท่านเดินทางมาไกลมากๆเลยทีเดียวนะครับนะก็ขอบคุณมากๆที่มาร่วมสนุกกันในกิจกรรม ปิดตำนานร่วมกันนะครับกับบัวซีเหล่านะครับ นะฮะหลังจากปิดตำนานบัวซีเหล่าเสร็จแล้วก็จะทำการกำเนิด เม็ดแตงใหม่ขึ้นมานะฮะ <laughs> อ้าวเดี๋ยวไปเอารูปของเรามาสอยหลังจากสอยดาวรูปของเรามาเสร็จแล้วเดี๋ยวมาถ่ายรูปกับพี่เอ๋ก่อนนะ สอยเสร็จแล้วก็มาถ่ายรูปกันนะฮะ ได้ยัง ดูรูปของเราอ่ะเอารูปของเรา นะฮะ รับไปก่อน ระวังโดนหัวเพื่อนนะฮะ โดนหัวเราช่างมันใจให้โดนหัวเพื่อน หมดยัง รับยัง รับมาเป็นคู่ เป็นคู่เป็นคู่ไป เป็นคู่เป็นคู่ไป ยังไม่หมดเลย ยังไม่หมดเลยเขา อ้าวมา เสือถ่ายยัง ถ่ายยัง เดินขึ้นไปหน้าอีกโอเค อ้าวบิ๊กมา บิ๊กอ้าว อ้าวโอเคหน้าเหมือนกัน อ้าวบิ๊กมา เดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จแล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะเดี๋ยวถ่ายรูปรวมพร้อมกันนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปหมู่เป็นที่ระลึกไปพร้อมกันครับ รูปหมู่ไว้เป็นที่ระทึกพร้อมกันนะฮะ อย่าเพิ่งไปไหนนะ พี่เจออย่าเพิ่งไปไหน
Okay guys, don't go anywhere. Let's take a picture together first. Still here guys, don't go anywhere.
หมดยัง ถ่ายหมดยัง ใครยังไม่ได้ถ่ายกับพี่เอมั่ง ใครยังไม่ได้ถ่ายกับพี่เอมีไหม เออ ใครยังไม่ได้ถ่ายกับพี่เอเชิญครับ
Okay, anyone else?
หมดยัง
Anyone else? Okay.
อะไรที่แขวนอยู่นี่คืออะไร ที่แขวนอยู่นี่คือ ไม่มา
เป็นไปได้ครับ อาจจะกลับไปแล้ว
เดี๋ยวมาถ่ายรูปร่วมกันครับเชิญครับมา ช่างทุกท่านครับจะมาเชิญครับที่รับโล่ ของที่ระลึกครับจากพี่เอรกานะครับเดี๋ยวเรียนเชิญครับมาถ่ายรูปร่วมกันครับเชิญครับ
So I invite everyone to take a picture together.
มา
So come up the stage.
เชิญครับ เชิญครับ
Everyone who got the picture that for a gift from us, please take a picture together with us.
เชิญครับเชิญครับ ช่างที่ได้รางวัลไปนะครับ ใครยังไม่ได้มั่งช่างศักดิ์ท่านใดยังไม่ได้รับโล่เกียรติคุณมั่งเชิญครับ มีไหม ใครยังไม่ได้ครับมีไหมฮะ มีเยอะ เอา <laughs>
Okay, guys. One, two, and cheers.
เฮ้ย ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย ไปข้างหน้าเลย ไปข้างหน้าเลย
Thank you guys. Thank you everyone. ขอบคุณทุกคนมากๆ เลยนะครับ
นะครับ และสำหรับท่านช่างนะครับที่ยังไม่ได้มารับนะครับ เดี๋ยวมาติดต่อได้นะครับ ที่จุดลงทะเบียนหรือที่เวทีนะครับ ยังมีช่างอีกหลายท่านเลยนะฮะที่ยังไม่ได้มารับนะครับ สามารถมารับรูปของท่านได้นะครับ เดี๋ยวจะแขวนไว้ให้ ท่านมาเด็ดไปได้เลยนะฮะ เดี๋ยวแขวนมาให้นะฮะ ท่านมาสอยดาวมาสอยไปได้เลยนะครับนะฮะ
Okay, for the artists who still don't get your picture yet, you can contact to the register booth to get your picture. To get your picture at the register booth. We still have a lot of you guys don't get a picture. Thank you.